Template ที่ผมทำเพิ่มไว้ให้นะครับสำหรับการสร้าง Funnel Landing Page อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองมาดูได้ที่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะ create funnel เนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ inc funnel 3 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นไง สมมติว่าผม select เลยนะ แล้วก็ create funnel นี้ขึ้นมานะครับพอได้ funnel แล้วก็จะ เห็นว่ามันก็จะคล้ายๆอันเดิมครับ หน้า landing page ก็เป็น content เนาะแต่ว่าคราวนี้นะครับ พอพูดถึงพอคอนเทนต์จบก็คือจะมี check out form เลย ให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็จะเป็น funnel ที่สั้นลงอ่ะถ้าผมมากดดู funnel ลักษณะมันจะมีแค่นี้ครับ landing page แล้วก็ไปต่อที่หน้า ถ้าสมมติลูกค้าซื้อจาก landing page ก็ไปจบ thank you เลย เพราะว่า check out มันอยู่ใน landing page ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจะใช้ประโยชน์ได้แล้วก็คือผมมาใช้แบบนี้อยู่นะครับ ก็คือใช้หน้า landing page ที่สามารถสั่งซื้อจบในหน้าเดียวเลยแบบนี้ได้นะครับ